วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะครับ นายธเนศพุ่มทองนะครับเป็นเกียรติ เป็นประธานในการเปิดงานนะครับผม แล้วก็ขอเรียนเชิญหัวหน้ากลุ่มวิจัย และพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำสวยงามและพันธุ์ไม้น้ำนางสาวอ้อมเดือนมีจุ้ยกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับผม
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการกองวิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดนะคะที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเทคนิคการจัดตู้พรรณไม้น้ำในวันนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าเป็นเจตนารมณ์นะครับสุดด้านหนึ่งของหน่วยงานของกองของเราเลยที่นะครับที่ นอกเหนือจากเรื่องของการเพาะพันธุ์สัตว์น้ำแล้วเรื่องของพันธุ์ไม้น้ำนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ ประเทศชาติเรามีเศรษฐกิจที่ดียิ่งด้วยในช่วงเวลานี้นะครับที่เราต้องเผชิญปัญหาโควิดกันอีกรอบหนึ่งนะครับแน่นอนว่ามีหลายๆคนนะครับที่ประสบปัญหาในเรื่องของทางธุรกิจแล้วก็ มีอีกหลายส่วนที่ต้องอยู่กับบ้านใช้เวลาที่บ้านซึ่งถ้าเกิดว่าเราได้มีความรู้ในเรื่องของการ จัดเรื่องของพันธุ์ไม้น้ำนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรตินะครับจากทางผู้เชี่ยวชาญนะครับท่านมีประสบการณ์มีเครือข่ายมี connection ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดตู้พันธุ์ไม้น้ำซึ่ง มีความไฮเทคสวยงามมากกว่าในอดีตมากอย่างเรื่องของไอ้พันธุ์ไม้น้ำแบบที่จัดแบบนาโนซึ่งผมเห็นแล้วเนี่ย มันดูแล้วมันผ่อนคลายแล้วก็ผมคิดว่าในสถานการณ์เช่นนี้ทุกคนก็อยากจะผ่อนคลายอยากจะมีตู้พันธุ์ไม้น้ำสวยๆไว้ ทั้งที่บ้านและที่ทำงานนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ วันนี้เราจะได้มีความรู้นะครับจากทั้งวิทยากรที่เป็นของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็จากภาคเอกชนนะครับที่วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับกับกรมประมงนะครับซึ่ง ยอมปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านจะรับรู้ข่าวสารเทคโนโลยีนะครับ เทคนิคในการจัดรูปแบบใหม่ๆเพราะว่าเป็นเรื่องของธุรกิจซึ่งจะต้องพัฒนาไปอยู่ตลอดนะครับอย่างไม่มีวันหยุดซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่ หลายๆท่านนะครับที่มาเข้ารับการอบรมวันนี้ก็จะได้ประโยชน์ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรเทคนิคการจัดตู้พันไม้น้ำและขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือจงบันดาลให้ทุกท่านประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจและขอให้การดำเนินการหลักสูตรนี้ประสบผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ด้วยดีครับสวัสดีครับ
เรียงไว้เรียงไว้ ตรงนี้เราเป็นไม้พื้นเนาะเขาเรียกเป็นไม้พื้น เราก็จะเอามาเรียงตามตรงนี้ เรียงไว้เยอะๆ
ดูมันแน่